สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นรูบิกนะวันหลังจากที่ลงคลิปไปว่า ฝึกเล่นน่ะ ป้องกันอัลไซเมอร์อะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนๆแบบถามกันมาเยอะมากว่าเล่นยังไงเล่นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออมาสอนคลิปง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่ารูบิกอะมันผลิตมาแบบ อย่างเงี้ย คือสีขาวอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีเหลืองอยู่ตรงข้ามมันอะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะหมุนยังไงอ่ะ ถ้ามันจะจบอ่ะ มันจะจบอยู่ตรงข้ามกันขาวกับเหลืองนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันมีส่วนในการที่จะให้เราแก้ได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตอนแรกทำให้มันเละๆก่อน โอเคค่ะ เละพอหรือยัง โอเค เพื่อนๆไปหารูบิกแบบสองคูณสองมาไว้เลยนะ เล่นตามกันไปเลยนะ แล้วก็หรือว่าดูให้เข้าใจก่อนก็ได้ หรือว่าจะหมุนลองตามไปก็ได้ โอเค เริ่มเลยนะคะ นั่นคือไอ้สีขาวเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราบอกว่ามันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นสีขาวอะ่ะ เราจะให้ยึดด้านใดด้านหนึ่งก็คือด้านสีขาวเนี่ย เป็นพื้นไว้เลยนะคะ นี่สมมติใช้สีขาวที่มีสติกเกอร์ตัวนี้ เป็นพื้นยืนพื้นไว้ข้างล่าง ก็คือเป็นฐานมัน อย่างนี้นะ โอเคไหมอยู่กับมือรองล่างไว้อย่างนี้นะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ เราจะทำให้พื้นข้างล่างเนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมดก่อน โดยที่ คู่สีข้างๆตรงเนี้ย จะเป็นสีเดียวกัน นะคะ ก็คือสีขาวตอนนี้ข้างล่างของเราอะ่ะ มีขาวเม็ดเดียวใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นขาวที่คู่กับฟ้า นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำขาวข้างๆเนี้ย ให้มันคู่กับสีฟ้า อยู่ตรงนี้ให้มาอยู่ด้วยกัน งงไหมก็คือเราก็ต้องหาขาวที่คู่กับฟ้าอีกเม็ดหนึ่งก่อน นะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ขาวคู่กับฟ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอยู่ตรงนี้ นึกออกไหม เราก็ อยู่เม็ดนี้นะคะ เราก็เอาขาวไว้ข้างล่างก่อนเป็นพื้นตรงนี้ นะคะ หมุนมา หมุนฟ้ามา โอเค ตอนนี้ฟ้ามันไม่มาอยู่คู่กันใช่ไหมคะ มันอยู่ทะแยง จำเลยนะคะ สูตรแรกก็คือ ขึ้น ปัด ลง ปุ๊บ เรียบร้อย ขาวคู่กัน แล้วก็ฟ้าคู่กันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปทำคู่ต่อไปก็คือ ขาวชมพูใช่ไหม อันนี้มันเป็นสีพาสเทลอ่ะ มันดูยากนิดนึงนะ เราไปหาเม็ดขาวชมพูก่อน อยู่ไหน ขาวชมพูอยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ นะคะ อ่ะ อยู่นี่ ถูกไหม ขาวชมพู นี่ขาวชมพู มันอยู่ตรงนี้ หมุนมันกลับขึ้นมาปุ๊บ มันมาอยู่ตรงข้ามกันอีกแล้ว ชมพูนี้ไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เอาชมพูที่มันคู่กับสีขาวก่อน นะคะ มันอยู่ตรงข้ามกันอีกแล้ว ใช้สูตรอะไรคะเมื่อกี้ที่บอก ขึ้น ปาด ลง ใช่ไหม ก็มาแล้วคู่กัน เรียบร้อยขาวแล้วก็ชุกคู่ชมพู ต่อไปคู่ต่อไปนะคะ คู่เขียวใช่ไหมขาวเขียวก็ไปดูขาวเขียวอยู่ไหนขาวเขียวอยู่นี่ ขาวเขียวอยู่นี่นะคะ เราก็ดูว่าเอ๊ะมันจะเอามาได้ยังไงก็ลองขึ้นปัดลงสิอ่าไม่ได้ ตำแหน่งเนี้ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะก็ลองขึ้นปัดลงไปเรื่อยๆอ้าวไม่ได้นะคะ แง่หลักการก็คือดูทันไหมคะเมื่อกี้ขึ้นปัดลงเหมือนกันแต่เมื่อกี้พอขึ้นปัดลงปุ๊บเขียวมันไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราย้อนสูตรมานิดนึงก็คือถอยถอยมันกลับมา มันก็จะมาอยู่ตรงข้ามกันแหละ ก็คือใช้สูตรเดิม ถอยมันกลับมาเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะเมื่อกี้แล้วก็ใช้สูตรเดิมขึ้นปัด ลงเรียบร้อยข้างล่างเป็นขาวแล้วนะคะ คู่สีเขียวคู่สีเอาอันนี้ได้สีเดียวกันเฉยเลยยังไม่ต้องไปยุ่งมันนะคะคู่สีเอ่อเนี่ยสีอะไรเนี่ยสีส้มคู่สีฟ้าแล้วก็คู่สีชมพู ขั้นตอนที่หนึ่งของเราสำเร็จแล้วก็คือฐานเป็นสีขาวแล้วก็ได้คู่สีทั้งสี่ด้านเป็นสีเดียวกันนะคะ คู่คู่บนนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ โอเคขั้นตอนที่สองก็คือทำให้แผงข้างบนเนี่ย อันนี้เป็นพื้นใช่ไหมพื้นขาว อันนี้เป็นแผ่นข้างบนเนี่ยแผ่นสีเม็ดเนี่ย ให้เป็นสีเหลืองนะคะที่บอกไว้ต้นคลิปก็คือขาวจะตรงข้ามกับเหลืองใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สองคือเราต้องทำข้างบนเนี่ยให้เป็นเหลืองทั้งหมด วิธีก็คือนะคะหมุนไปเวลาหมุนรูบิกอะ อย่าหมุนมั่วซั่วอย่างนี้นะก็คือเหมือนขาวอยู่ข้างล่างก็ขาวอยู่ข้างล่างไปตลอดไปเลยนะ โอเคขั้นตอนที่สองนะคะก็คือทำข้างบนเนี่ยให้เป็นสีเหลืองทั้งหมดซึ่งมันต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมเพราะเราบอกไว้ตอนต้นคลิปแล้วว่า เหลืองมันตรงข้ามกับขาวนะคะเวลาหมุนรูบิกก็ใช้ขาวเป็นพื้นไว้ตลอดโอเคไหม โฟกัสได้ไหมเนี่ย แล้วก็นี่นะคะสมมุติถ้ามีคู่สีเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะสูตรที่สองที่เราจะต้องจำก็คือสมมติมีคู่เหลืองอยู่ตรงนี้ก็เป็นขึ้นปัด ลง ปัด ขึ้นปัด ปัดลง ได้ไหมคะ ไม่ได้ยังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ก็ทำสูตรนี้ไปเรื่อยๆสูตรที่สองอะนะคะอย่าลืมเช็คด้วยนะข้างล่างต้องเป็นขาวไว้ตลอดแล้วนะเพราะขั้นตอนแรกเราเสร็จไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้นะคะเราก็หมุนดูว่า เหลืองอยู่ตรงไหนนะคะ โอเคเราให้หามุมเหลืองที่อยู่มุมขวาบนเราด้านใดด้านหนึ่งนะคะ สมมุติตรงนี้มันอยู่ด้านซ้ายบนใช่ไหมแล้วก็มีอีกเหลืองหนึ่งอยู่ขวา ข้างบนตรงนี้ สูตรที่จะทำ ก็คือสูตรที่สองเมื่อกี้นะคะให้เรามาทำด้านนี้แทน ด้านนี้นะคะด้านซ้าย ด้านเหลืองอันนี้อ่านะคะขึ้นปัด ลง ปัด ขึ้น ปัด ปัด ลง เรียบร้อย นี่ได้เหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ คู่สีล่างได้แล้วนะคะ นี่โชคดีมากได้คู่สีบนแล้วเรียบร้อย ก็แค่หมุนให้มันมาตรงกันป๊า เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะจำสูตรกันได้ไหมคะ สูตรที่หนึ่งนะคะทำพื้นขาว ให้ได้ก่อนแล้วก็ได้คู่สีนี้ โดยใช้สูตรขึ้นปัดลง ขึ้นปัดลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ส่วนสูตรที่สองเนี่ยก็คือใช้ทำเหลือง ข้างบนให้เต็มนะคะคือขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลงนะคะ วันนี้จบแค่สองสูตรก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ง่ายไหมง่ายเจี๊ยบแต่จริงๆถ้าจบสูตรสองแล้วไม่ได้อะมันมีสูตรที่สามด้วยนะ เดี๋ยว ลองดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองอีกแก้แก้อีกทีหนึ่งว่า ถ้ามันไม่สำเร็จในสูตรสองเนี่ย สูตรสามต้องใช้สูตรอะไรนะคะ โอเคไหมง่ายไหม บ๊ายบาย